สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาสอนแต่งภาพให้เป็นภาพเหมือนกับการ์ตูนนะใครๆที่ใช้ โปรแกรมในการวาดการ์ตูนไม่เป็น เราก็มีแอปง่ายๆมานำเสนอนะ แอปนี้ตกแต่งง่ายนิดเดียวเพียงแค่เราเลือกภาพนะที่เราจะต้องการเสร็จแล้วเราก็คลิกเปิดเนาะหลังจากนั้นก็รอให้มัน แรนดอมให้มันเป็นรูปภาพที่เป็นรูปภาพวาดเขียนเนาะ พอเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ลองใช้ดู พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็เซฟนะมันก็จะมีให้เราแชร์เป็นอื่นถ้าเราจะ ทดลองใช้นะฟรีสามวันหรือถ้าจะสมัครเป็นสมาชิกก็ ลองเอาไปใช้ดูนะทุกๆคนง่ายมากเลยแอปนี้เราแนะนำนะถ้าถูกใจคลิปนี้กดหัวใจให้เราด้วยนะเราจะติด